Thank you, Your Majesty and Excellencies. The session will now begin.
You all to the twenty-first ASEAN-China Summit of China. I also congratulate China dialogue relations. On the same note, towards regional peace, prosperity, and stability.
It is a great pleasure to meet you all virtually. I would like to thank His Majesty Sultan Hassanal around ASEAN. We have remained committed together to promote economic growth and
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ท่านนายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียง และพณท่านทั้งหลาย ผมขอร่วมกับผู้นำอาเซียนทุกท่าน ต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียง สู่การประชุมในวันนี้ ผมขอใช้โอกาสนี้แสดงความยินดีกับรัฐบาลจีน ในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปี การก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีน และความสำเร็จของการบรรลุเป้าหมาย การขจัดความยากจน และการสร้างสังคมกินดีอยู่ดี ที่อยู่บนพื้นฐานของการกระจายความเจริญอย่างทั่วถึงก่อนกรอบเวลาที่กำหนดในปีนี้ ผมขอสนับสนุนบทบาทของจีน ฐานะที่เป็นมหาอำนาจที่มีความรับผิดชอบ ในการส่งเสริมความร่วมมือในทางสร้างสรรค์ในทุกด้านกับนานาประเทศ รวมทั้งอาเซียนและกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาต่อไป ปรากฏการณ์ที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งในโลก ในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมา คือความโดดเด่นของจีน ทั้งในทางเศรษฐกิจและทางยุทธศาสตร์ เช่นเดียวกับความสำคัญที่เพิ่มขึ้นของภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ในการสร้างความสัมพันธ์เชิงภูมิรัฐศาสตร์ของโลก ดังนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับจีน ได้ทวีความสำคัญยิ่งขึ้นไปอีก นอกจากนั้น ปีนี้ยังเป็นปีที่ความสัมพันธ์อาเซียนจีนครบรอบ สามสิบ ปี ซึ่งผมยินดีอย่างยิ่งที่จะเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนจีนสมัยพิเศษ ในปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ อาจจะเป็นโอกาสพิเศษที่ผู้นำอาเซียนและท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง จะร่วมกำหนดแนวทางเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างกันให้แน่นแฟ้นและครอบคลุมยิ่งขึ้น เพื่อจะก้าวสู่ทศวรรษใหม่ของความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่มั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน ท่ามกลางความท้าทายในปัจจุบัน ไทยกำลังมุ่งสู่ความปกติถัดไปหรือ Next Normal ด้วยการพลิกโฉมประเทศไทยทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคม และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ในการก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและแข็งแรงกว่าเดิม และตระหนักถึงความจำเป็นของความร่วมมือระหว่างประเทศ ผมจึงขอเสนอแนวทางที่เราเห็นว่าอาเซียนและจีนควรกระชับความร่วมมือ ในหลาย ๆ มิติเพื่อจัดการกับความท้าทาย และบรรลุเป้าหมายแห่งอนาคตร่วมกัน บนพื้นฐานของความไว้เนื้อเชื่อใจ และเคารพซึ่งกันและกัน ดังคำคมของจีนที่กล่าวว่า ก้าวย่างของชีวิตไม่ได้อยู่ที่ก้าวได้รวดเร็ว แต่อยู่ที่ก้าวได้อย่างมั่นคง ดังนี้ ประการแรก ความมั่นคงทางสุขภาพเป็นเป้าหมายสูงสุดที่เราควรสานต่อความร่วมมือ เพื่อจะรับมือกับโควิด สิบเก้า และโรคอุบัติใหม่ในอนาคต โดยมุ่งเน้นการวิจัยและพัฒนาวัคซีนและยาต้านไวรัสที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ รวมทั้งการจัดตั้งศูนย์การผลิตและกระจายวัคซีนในอาเซียน ผมขอขอขอบคุณจีนที่ได้การสนับสนุนวัคซีนและเวชภัณฑ์แก่ประเทศไทย และประเทศสมาชิกอาเซียน ซึ่งช่วยเราสามารถผ่านวิกฤตร่วมกันมาได้ในระยะยาว เราควรจะเตรียมความพร้อมทางสาธารณสุขในทุกมิติ ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ ซึ่งรวมถึงการพัฒนาทักษะของบุคลากรทางการแพทย์ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมที่เกี่ยวข้อง เพื่อสามารถรับมือกับโรคอุบัติใหม่ และสถานการณ์ฉุกเฉินด้านสาธารณสุขได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ประการที่สอง ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ เพื่อการฟื้นฟูที่ยั่งยืน และการเสริมสร้างความแข็งแกร่งร่วมกันในระยะยาว โดยเสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง เราควรยึดมั่นในระบบการค้าพหุภาคีที่เสรีและเปิดกว้าง มุ่งเสริมสร้างความแข็งแกร่งของห่วงโซ่อุปทาน และเร่งสานต่อการบูรณาการทางเศรษฐกิจร่วมกัน โดยที่จีนเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจลำดับที่หนึ่งของอาเซียน ผมยินดีอย่างยิ่งที่วันนี้เราจะรับรองเอกสารยืนยันเจตนารมณ์ร่วมกัน ที่จะดำเนินการตามกรอบการฟื้นฟูที่ครอบคลุมของอาเซียน ทั้งนี้ไทยพร้อมร่วมมือในการยกระดับ เอฟ ที เอ อาเซียนจีน ตลอดจนเร่งดำเนินการในส่วนของไทย ในการให้สัตยาบันความตกลง อาเซบ เพื่อให้มีผลใช้บังคับโดยเร็ว ในยุค โฟร์ ไอ อาร์ เทคโนโลยีและเศรษฐกิจดิจิทัล เป็นกุญแจสำคัญในการประกอบธุรกิจและการดำรงชีวิตแบบ New Normal อาเซียนและจีนจะได้รับประโยชน์ร่วมกัน จากความร่วมมือเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนผ่านทางดิจิทัล โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจและเพิ่มมูลค่าให้สินค้าและการบริการ ตลอดจนการพัฒนาศักยภาพของไมโคร เอส เอ็ม อี และสตาร์ทอัพ และผู้ประกอบการท้องถิ่น ตลอดจนการอยู่ดีมีสุขของประชาชน โดยให้ความสำคัญกับความมั่นคงทางไซเบอร์ ที่จะสกัดกั้นการใช้เทคโนโลยีในทางที่ผิดอีกด้วย นอกจากนี้เราควรสานต่อการเสริมสร้างความเชื่อมโยงตามแถลงการว่าด้วยการสอดประสาน ระหว่างแผนแม่บท เอ็ม แพค สองพันยี่สิบห้า กับข้อริเริ่ม บี อาร์ ไอ รวมทั้งร่วมกันกำหนดมาตรการอำนวยความสะดวกในการเดินทางระหว่างประเทศที่ปลอดภัยและสอดคล้องกับมาตรการทางสาธารณสุขของแต่ละประเทศ เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและการติดต่อของประชาชน ซึ่งรวมถึงนักธุรกิจ นักท่องเที่ยวและนักศึกษา ขณะนี้ประเทศไทยอยู่ระหว่างเตรียมการเปิดประเทศอย่างค่อยเป็นค่อยไป และหวังว่าจะสามารถให้การต้อนรับชาวต่างประเทศได้อย่างสะดวกมากขึ้นในเร็วๆนี้ ประการที่สาม การพัฒนาที่ยั่งยืนเป็นหัวใจสำคัญของการก้าวไปข้างหน้าด้วยกันอย่างมั่นคง เราจำเป็นต้องมุ่งสร้างความสมดุลของสรรพสิ่ง และความยั่งยืนในทุกมิติ โดยไทยในฐานะประเทศผู้ประสานงานของอาเซียนในเรื่องนี้ มีความมุ่งมั่นและพร้อมที่จะมีบทบาทที่สร้างสรรค์อย่างต่อเนื่อง เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ ในปีแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืนอาเซียนจีน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งแสวงหาความร่วมมือตามโมเดลเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว หรือ บี ซี จี ซึ่งจะเป็นแนวทางสู่การฟื้นฟูและการเติบโตอย่างครอบคลุมสมดุลและยั่งยืน ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทและทุกท่าน อาเซียนและจีนจะก้าวต่อไปสู่ความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุมได้ก็ต่อเมื่อเราสามารถรักษาสันติภาพที่ยั่งยืน ท่ามกลางพลวัตของสถานการณ์ในภูมิภาคและระหว่างประเทศที่มีความซับซ้อน เราตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาความเป็นแกนกลางของอาเซียน และสถาปัตยกรรมภูมิภาคที่มีอาเซียนเป็นศูนย์กลาง และเชื่อว่าอาเซียนสามารถจะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างประเทศมหาอำนาจ รวมทั้งภาคีภายนอกของอาเซียน เพื่อเสริมสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนและความไพบูลย์ร่วมกัน เราไม่ประสงค์ที่จะเห็นความขัดแย้งหรือหรือการเผชิญหน้าระหว่างมิตรประเทศของเรา และให้ความสำคัญต่อการหารือเพื่อหาทางออกร่วมกันในประเด็นทะเลจีนใต้ ไทยพร้อมที่รักษาบทบาทที่สร้างสรรค์ โดยเฉพาะการผลักดันความร่วมมือที่ทุกฝ่าย สามารถเห็นพ้องต้องกันได้ว่าเป็นผลประโยชน์ร่วมกัน อาทิการปกป้องสิ่งแวดล้อมทางทะเล เราสนับสนุนการดำเนินการดังกล่าวตามกลไกอาเซียนจีนที่เกี่ยวข้องอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะการเจรจาจัดทำ ซี โอ ซี ที่มีประสิทธิภาพ มีเนื้อหาที่ครอบคลุม และสอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศให้สำเร็จโดยเร็ว เพื่อช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่มีเสถียรภาพและเอื้ออำนวยต่อการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ เพื่อให้อาเซียนและจีน สามารถรักษาพลวัตในการเป็นกลจักรสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของภูมิภาคและของโลกได้อย่างยั่งยืนต่อไป สุดท้ายนี้ ในโอกาสที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะได้ให้การต้อนรับท่านประธานาธิบดีสีที่ประเทศไทยครับ ขอบคุณครับ
Are undergoing great adversity caused by the severe impacts of the COVID nineteen pandemic.